สวัสดีครับผม แอดมินแฟนเพจ นิยามผู้ชายเลิกเหล้านะครับผมเป็นผู้เขียนเองครับผมเลิกเหล้าได้ประมาณ6ปีละ ไปติดตามดูได้นะครับตรงโพสต์แรกหน้าแฟนเพจนะครับวันนี้ผมมี1เทคนิคมาแนะนำนะครับ อยากเลิกเหล้าง่ายๆอย่าเอาเวลาของคุณ ไปแลกกับเหล้า มีแค่นี้ครับผม เพราะว่า เวลา เป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถหาซื้อได้หรือหา มาทดแทนจากที่ไหนได้แล้ว เวลามันสำคัญที่สุดในชีวิต สมมุติว่าคุณเอาเวลาของคุณวันละ 2-3 ชั่วโมงไปแลกกับเหล้า ไปกินเหล้าบางคนแม่งแดกยันเช้าจริงไหม แดกยันเช้าแล้วเป็นไง ทำงานไหวไหม หลายคนบอกไหวแต่ประสิทธิภาพถึง 100% ไหม อันนี้รู้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าเอาเวลาไปแลกกับเหล้าคุณกินเหล้าวันละ 2-3 ชั่วโมงต่อวันนะครับอาทิตย์หนึ่งกิน 2-3 วัน คุณลองคูณเข้าไปสิเดือนหนึ่งเท่าไหร่ละปีหนึ่งเท่าไหร่ละ แล้วคุณลองเปลี่ยนดูสิครับว่า ลองเอาเวลาทั้งหมดที่คุณกินเนี่ย มาสร้างชีวิตให้ตัวคุณเองให้ดีขึ้นจากเดิมให้ดีขึ้นจากสิ่งที่คุณมองว่ามันแย่ถ้าสมมุติว่าคุณมองว่าชีวิตวันนี้แม่งแย่เว้ย คุณก็ลองพิจารณาดูว่า มันแย่เพราะว่าอะไรมันแย่เพราะว่าตัวคุณเองเป็นคนลงมือทำหรือมันแย่เพราะคนอื่นถ้ามันแย่เพราะตัวคุณเองเป็นคนลงมือทำ คุณก็ต้องหยุด สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่แล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองซะตั้งแต่วันนี้โดยเริ่มจากการเลิกเหล้าถ้าคุณคิดว่าคุณดื่มเหล้าแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไรก็เลิกมันซะ แล้วก็สร้างชีวิตให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยเริ่มจากการเลิกเหล้าจำไว้นะครับอย่าเอาเวลาของคุณไปแลกกับเหล้าเพราะว่าคุณไม่สามารถซื้อเวลาได้หรือว่าคุณซื้อเวลาได้ถ้าคุณซื้อได้คุณมาหาผมเลยโอเคไหม ผมเองนิยามผู้ชายเลิกเหล้า ชัดเจนนะครับขอบคุณครับผมไปละสวัสดีครับ